เชิญเลยครับ
ครับคุณด้วยครับ
ครับสาธุเลยครับ
ครับ ครับ
double click เลยครับ
ทางออก
คือเห็นหน้าชัดเจนนะ2 ล้านพิกเซล
ท่านต้องถิ่นจังหวัดก็ให้ อันนี้ก็สามารถพูดได้ตลอด 24 ชั่วโมงแต่
อันนี้ก็สว
เราติดไว้ที่บอร์ดแล้วครับเผื่อที่เขาอยากดูเพิ่มเติมก็อ่านได้ครับ นี่ก็จะมี
แล้วมีกล้อง CCTV อยู่
ท่านสสเชิญดูครับเผื่อมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมครับ
ไม่ต้องรอนะ
แต่ไม่ต้องมานะ
ออกแล้วนี่ไปเลย นะ ขาดอะไรแล้วเอามาเสริมได้แล้วมีท่านนายกจากห้องกินข้าว
ให้ด้วยท่านเผื่อเขาจะได้ดูข่าวสารนะครับ
อย่าไปถ่ายตรงนี้อย่าไปถ่ายตรงนี้นายก
ไม่ต้องถ่ายดูเฉยๆครับ
เพราะว่าในเรา
ป้ายเขาเลย
เดี๋ยวติดให้ครับ
ป้ายบอกเขาเลยว่า
ทดสอบทดสอบทดสอบ
มากเลยเนี่ย
ทดลองอย่างเดียว
ไม่มีคนฟัง
แล้วตอนนี้ฟ้าทะลายโจรมันจะไปเอาเทพหมดอีก
นี่หมอให้
เขาบอกคุณจัดคนให้ทุกคน5,000 สาธารณสุขอำเภอยังไม่รู้เลย
ไม่ฮะของนิคมเนี่ยจับไป5 คนไปช่วยที่คอนซัลท์ที่ปลวกแดง ไปร่วมกับ ทีมแรงงานนั่นแหละ